วันนี้นะครับ <coughs> เซบีย่านะครับ กด พี เอส วี ไฮโอเฟนคาบ้านเลยครับผม สวัสดีครับผมผมอาร์มนักเตะนะครับคนดีคนเดิมนะครับแหม เพิ่มเติมเดี๋ยววันนี้จะมาพรีวิวนะครับในศึกฟุตบอลนะครับผมยูโรป้าลีกนะครับแหมยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับวันนี้เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับเวลาบ้านเรานะครับผม เป็นการพบกันระหว่าง พี เอส วี ไฮโอเฟนครับ อ่า ทีมจาก พรีเมียร์ดัตครับที่สี่ของตารางพรีเมียร์ดัตนะครับจากฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเซบีย่านะครับทีมอันดับสิบสองของทางด้านลาลิก้าสเปนนะครับผมวันนี้อยู่กันที่สนาม รามอนซานเชส ปิสควรครับ สองทีมนี้นี่ยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันไปทีละทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับมาดูทางฝั่งทางด้าน พี เอส วี ไอโอเฟนครับ ผลงานห้านัดหลังสุดนี่ชนะมาสามครับแพ้มาหนึ่งเสมอมาหนึ่งครับล่าสุดเพิ่งไปชนะทางด้านของ โกรนิงเก้นมาโอ้โหถล่มทลายเลยครับ หกศูนย์ ครับถล่มกันเละเทะเลยนะครับเล่นในบ้านตัวเองในศึกพรีเมียร์ดัตนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ อือหือ ลมมันตีครับลมมันตีครับสภาพความพร้อมของทีมนะ พี เอส วี ไอเฟน ชนะมาสองเกมนะครับแต่ยิงนี่สองเกมนี้กดไปเก้าลูกครับโอ้โห สภาพความพร้อมของทีมตอนนี้ จะกลับมาใช้งานทางด้านของ อาร์มันโด โอบิสโปนะครับเซนเตอร์แบ็กที่พ้นโทษแบรนด์กลับมาในเกมลีกนะครับ แล้วตอนนี้ มีแข้งเจ็บนี่มีทางด้านของ โอลิเวเยเอ่อโอลิเวเยบอสกายี่นะครับกับทางด้านอันวาเอลกาซี่นะครับที่ควงแขนกันเจ็บมาอย่างต่อเนื่องเลยครับสองคนนี้ เอาครับเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ พี เอส วี ไฮโอเฟนวันนี้จัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านอันเต เบเนเตสครับ แล้วก็มีทางด้านของยอร์แดนเตเซ่ครับอันเดรามันโย คาเลตเบตเวตครับ แล้วก็พัทริกฟันเอา ฟันเอาโฮครับ อิบราฮิมซองกาเล่ โยฮันเนสเฟียมันนะครับผมโยฮัน บากาโยบากาโยโก้นะครับซาเวียซิมอนนะครับ ทอเกนอาซาแล้วก็ทางด้านของลุคเดยองนะครับโหตรงนี้จัดทัพมาถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของทางด้านเซบีย่าครับชนะมาสามเสมอมาหนึ่งแพ้มาหนึ่งเหมือนกันครับล่าสุดไปชนะทางด้านของมายอร์ก้ามาสองประตูต่อศูนย์ครับใน ศึกลาลิก้าสเปนนะครับผม มาดูสภาพความพร้อมของทีมกันหน่อยครับตรงนี้ เหลือแข้งเจ็บนี่อยู่สอง สองตัวผู้เล่นครับมีทางด้านของปาปูโกเมสครับและก็ทางด้านของคาริมเลกิกนะครับ โดย โอ้ทางด้านของปาปูโกเมสนี่ต้องพักยาวถึงต้นเดือนมีนาเลยนะครับ ส่วนการจัดทัพนี่เตรียมส่งลูกผสมลงไปนะครับก็นำโดยทางด้านของ ยูเซฟเอ็นเนซิลี่นะครับลงยืนหน้าเป้านะครับส่วน โอลิเวอร์ตอเรสและก็ทางด้านของซูโซ่ปักหลักในด้านของกลางรุกนะครับเอาครับเดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับที่คาดว่าจะเล่นลงสนามครับผมมีหน้าของ ยัสซีนบูนูครับผมตองกี อิดองซูนะครับผมเนมันยากูเดลนะครับผมกิเก้ซาลาสนะครับเมซุตนาบาสนะครับผมเฟอร์นันโดนะครับอีวาน ลาคิติสนะครับผมลาคิติสนะครับไบอันกิลนะครับโอลิเวอร์ตอเรสนะฮะซูโซแล้วก็ยูเซฟเอนเนเซรีนะครับ คู่นี้นี่ผมฟันธงนะสกอร์ที่จะคาดออกมานะครับเซบีย่านะครับจะกดทางด้านของ พี เอส วี ครับไอโอเฟนไปสองประตูต่อหนึ่งคาบ้านครับวันนี้ส่วนผมอาร์มนักเตะนะครับฝากช่องไว้ด้วยครับนักเตะ ดอท คอม นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมอาร์มนักเตะลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ